สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสีในส่วนของ EP นี้เป็น EP ที่ 199 แล้วนะคะ เรายังคงมีบอนสีสวยๆ มาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าเช่นเคย EP นี้ก็ยังคงเป็นในส่วนของบอนผ่าชิ้นในกระถาง 4 นิ้ว เป็นไม้โบราณไม้มีชื่อต่างๆ ลูกค้าสนใจไม้กระถางไหนนะคะ ก็โทรจับจองแจ้งมาที่คุณพ่อค้า ได้ที่เบอร์ 0876115169 เราจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ จะส่งผ่านปน.ไทย ก่อนที่จะพาไปดูหน้าไม้นะคะ ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว ก็แวะเวียนพามาดูต้นแม่บ้างนะคะ บางส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นในส่วนของ หนุมานออกศึกนะคะ ต้นแม่ส่วนใหญ่ตอนนี้เราเลี้ยงเขานอกตู้นะคะ ออกศึกเวลากัดสีกัดลายก็จะประมาณนี้ เขาให้หน่อเร็วนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของมิตรไมตรี ค่ะ ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมากี่กระถางมีค่าจัดส่งที่ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมากี่กระถางก็ได้นะคะ มีค่าจัดส่งที่ 70 บาท เป็นราคาเหมาจะสั่งกี่กระถางนะคะ เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มใดๆ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เป็นสวนบอนสีที่อยู่ภาคอีสานนะคะ พื้นที่ภาคอีสานจะได้รับต้นไม้ 1-2 วัน กรณีภาคเหนือ ภาคกลาง คุณลูกค้าจะได้รับต้นไม้ 2-3 วัน กรณีภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกล คุณลูกค้าจะได้รับต้นไม้ 3-4 วัน แต่ถ้าหากนานกว่าที่แม่ค้าแจ้งนะคะ รบกวนแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะติดตามทวงถามในส่วนของการจัดส่งพัสดุให้อีกครั้งหนึ่ง EP นี้นะคะ แม่ค้าจำหน่ายในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว กรณีที่นะคะปน.จัดส่งพัสดุให้กับคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือว่าช่วงบ่าย ยังไงก็รบกวนนะคะ แกะกล่องเช็คจำนวนเบื้องต้นเนาะแต่ในส่วนกรณีการแกะออกจากแก้วที่ครอบนะคะ ฝากแล้วก็รบกวนคุณลูกค้าช่วยแกะในช่วงเย็นๆ แกะเสร็จแล้วนะคะ แช่น้ำไว้ข้ามคืนได้ยิ่งดี ตื่นเช้ามานะคะ ค่อยทำการโยกย้ายไปวางในพื้นที่ที่เตรียมเอาไว้ หากกรณีที่จะเปลี่ยนเป็นกระถางไซส์ใหญ่ ก็ให้พักต้นไม้ไว้ที่บ้านลูกค้าประมาณ 3-5 วันนะคะ ให้เขาปรับ ตัวเข้าสู่สภาพภูมิอากาศนะคะ ในบ้านเราก่อนแล้วค่อยทำการ เปลี่ยนไซส์กระถางให้ ไปดูหน้าไม้นะคะ กระถาง4นิ้วของทางอัญญาบอนสีกันเลยจ้ะ มาดูกันที่นะคะ สายพันธุ์แรกจะเป็นในส่วนของชายชนแล้วก็รัตนสินเหลือปริมาณเท่านี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราลงคลิปไปนะคะ 2-3 วันจากที่เต็มตู้นะคะ คุณลูกค้าให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะ หมดรุ่นนี้ก็น่าจะรออีกสัก ประมาณ 2 เดือนได้นะคะ กว่า รุ่นที่เราลงปลูกไปจะพร้อมขาย ในส่วนของชายชนกระถาง4นิ้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ ความโตก็อาจจะมีบวกลบนะคะ นี่เลย แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบว่าสองสายพันธุ์มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเทียบให้ดู ชายชนเขาจะเป็นบอนพื้น เขียวนะคะ เขียวไม่เข้ม โซนนี้ก็จะออกขาวๆนะคะ ป้ายแดงเช่นกัน ป้ายแดงสดๆนะคะ ก้านเป็นสีเขียวเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นชายชน กรณีรัตนสิน รัตนสินเขาจะเป็นบอนพื้นใบสีเขียวเข้มนะคะ สังเกตที่พื้นใบ ค่ะ รัตนสินนี้เขาจะใบมันแล้วก็เงากว่านะคะ พื้นใบจะเป็นสีเขียวเข้มมีความป้ายแดงเช่นกัน จะมีจุดขาวเด่นนะคะ กระจายเต็มใบแบบนี้ นะคะราคากระถางละ80 บาท ในส่วนของกระถางนี้นะคะ เป็นไกลทองประเสริฐให้ดูไซส์โตมากๆแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลย ป้ายสวยๆ ในกรณีไกลทองประเสริฐป้ายสวยนะคะ หรือว่าป้ายเนาะ ในกรณีไกลทองประเสริฐที่ป้ายนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ มีความป้ายสวยๆ แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ80 บาทจ้า ในกรณีขุนไกลนะคะ ขุนไกลที่ป้ายสวยๆ ให้ดูไซส์นะคะ ขุนไกลป้ายสวยแบบนี้ แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ70 บาทจ้า ในส่วนของพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวด่างน้อย ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ70 บาท กรณีคุณลูกค้าที่สนใจไม้ด่างนะคะ แม่ค้าก็อยากให้มีช่องทางของการติดต่อเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ LINE หรือว่านะคะ Facebook อยากทำการถ่ายรูปนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกแล้วก็ตัดสินใจก่อน ไม้กัดสีนะคะ ไม้โดยรวมพวกนั้น หน้าไม้ไม่ต่างกันนะคะ จะสามารถหยิบแล้วก็ให้กับคุณลูกค้าได้เลย กรณีไม้ด่างไม้ป้าย หน้าไม้แต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าหากได้รับการยืนยันนะคะ แล้วก็เห็นต้นไม้ก่อนนี่ ก็จะถือเป็นการดีมากๆนะคะ พรเจ้าสัว แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 70 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นเท้ารำไพนี่เลยนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในรุ่นเดียวกัน เท้ารำไพแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเพชรราตรีนะคะ เพชรราตรีไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 40 บาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าอาจารย์มั่นเป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์ ให้ดูหน้าไม้นะคะ เขาจะเป็นบอนลักษณะใบกลมนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีชมพูจุดขาวกระจายเต็มใบ โตขึ้นใบเขาก็จะกลมแบบนี้นะคะ อาจารย์มั่นไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทจ้า ในส่วนของซับนารินนะคะ มีเหลือไม่เยอะแล้วเนาะซับนาริน ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทจ้า เรนูนครนะคะ สายลุ้นๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย แม่ค้าผ่ามาจากแม่ด่างสวย นะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ไปเปิดด่างที่บ้านคุณลูกค้า ในกรณีเรนูนครสายลุ้นนะคะ แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทก็จะมีนะคะ ติดปะปลายไปให้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ ในกรณีเรนูนครสายลุ้น นี่แบบนี้นะคะ ก็จะมี ติดไปให้อยู่แล้วนะคะ แม่ค้าผ่ามาจากแม่ด่างสวยนะคะ สนใจก็ ทักทายคุณพ่อค้ามาได้เลยนะคะ มีเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่านางสวาหะ เวลาเขากัดสีพื้นสีชมพูแบบนี้นะคะ จะกระจายเต็มใบ เขาจะสวยหวานมากๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ นางสวาหะแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ สีชมพูหวานๆ มีชื่อว่ารักแท้นะคะ นี่เลยใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มเตี้ย รักแท้แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง รุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันนะคะมีชื่อว่าเต่าเรียกทรัพย์ ลักษณะกัดสีของเขานะคะโตเต็มที่ สีของเขาจะยิ่งเข้มแล้วก็เด่นมากขึ้นนะคะลักษณะการงุ้มของใบนะคะก็จะเริ่มคล้ายหลังเต่านะคะ ใบเขาจะ งุ้มลงไปเรื่อยๆ เต่าเรียกทรัพย์ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ60 บาทจ้ากระถางนี้นะคะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันใบมันใบเงานะคะกรณีสายลุ้นๆแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทไม้ด่างไม้ป้ายของทางอัญญาบอนสีนะคะเราผ่ามาจากแม่ด่างสวยทุกต้นต้นนี้มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ ศิลาหุ้มทองหน้าแดงแม่ค้าให้ที่ราคา กระถางละ50 บาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะผ่ามาจากพรหมพิมาน ในส่วนที่พรหมพิมานรัศมีเงินนะคะหรือแม้แต่ชายชนผ่าแล้วแผลงแดงแดงล้วนแดงหมดทั้งใบแบบนี้จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสิริพร นะคะเขาจะเป็นใบ มันๆเงาเงาสีแดงเข้มๆนะคะใส่นี้ทรงนี้เลยใบดกใบหนา แม่ค้าขอจำหน่ายในชื่อว่าสิริพร ราคากระถางละ70 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะมีหนึ่งเดียวในโลกเนาะเป็นลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีนะคะ จะมีแทรกให้ ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วมีแค่ต้นเดียวนะคะสำหรับลูกไม้ แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงก่อนมีอย่างละต้นมีต้นเดียวนะคะให้ดูหน้าไม้ นี่เลยลักษณะ เฉดสีทรงใบนะคะความด่าง นะคะ ด่างทุกใบนะคะ นี่เลย ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะต้นโตโตแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ100 บาทลูกไม้ด่างกระถางที่1จ้ะ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ ต้นที่2เป็นลูกไม้ด่างนะคะ นี่เลยด่างชมพูนะคะชมพูด่างแดง ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะหน้าไม้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ติดความ ใบใหม่นะคะ มีความด่างสวยๆแบบนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ลูกไม้ด่างกระถางที่2ในราคา100 บาทจ้ะ ลูกไม้ด่างกระถางที่3นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวม ใบลักษณะออกจากกลมๆนะคะมีความด่างชมพูด่างแดงด่างทุกใบ นะคะ นี่เลย มีความติดด่างทุกใบ กระถางนี้พิเศษนะคะ แม่ค้า มีแถมตัวนี้ให้ไปด้วย ตัวนี้ก็ด่างเยอะด่างสวยมากๆนะคะ สำหรับไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถางนี้นะคะ ลูกไม้ด่างกระถางที่3แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ120 บาทจ้ะ นะคะ ด่างต้นที่1นะคะ ด่างต้นที่2ในราคา120 บาทจ้า ในส่วนของลูกไม้ด่างนะคะ กระถางที่3นี่ให้ดูความด่าง ใบนี้ก็เริ่มนะคะ ติดด่างมาแล้วนะคะ เริ่มเปิดด่าง ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ ลูกไม้ด่าง กระถางที่4แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ70 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะ ด่างชมพูนี่เลย ค่ะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดกระถาง4 นิ้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ลูกไม้ด่างกระถางที่5ในราคากระถางละ100 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าเท้าจันทชนนี่เลยนะคะแม่ค้าให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด เท้าจันทชนนะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ70 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นบอนกาบไซส์โตโตล้นๆกระถางสิ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าหอกสัตโลหะ นี่รากเดินดีทะลุก้นกระถาง หอกสัตโลหะแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ60 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นสาวนครชัยศรี ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ รุ่นเดียวกัน สาวนครชัยศรีสายลุ้น กรณีเทพอักษรานะคะ เทพอักษราเขาเป็นบอนกาบมีแข้ง นี่เลยไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆอาจจะมีติดด่างไปให้นะคะ มีความติดด่างไปบ้างเล็กน้อย ในราคากระถางละ35 บาท 3 กระถาง100 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นสองฝั่งโขงหน้าแดงหน้าชมพู ใบดกใบหนานะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยสองฝั่งโขงแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ50 บาทจ้า ในส่วนของแก้วมังกรนะคะ ใบดกใบหนาแก้วมังกรหน้าหวาน นี่แม่ค้าให้ดูไซส์ แก้วมังกรหน้าหวานแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ ในกรณีแก้วมังกรแผลงนะคะ แผลงก็คือหน้าเขาจะออกอมเขียว อมเขียวอมเข้มอมน้ำตาลนะคะ ต้นโตโต ไซส์นี้ฟอร์มนี้แก้วมังกรแผลงแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า กรณีนะคะ เกาะเกล็ดลุ้นด่าง ไซส์นี้ฟอร์มนี้รากเดินดีทะลุก้นกระถาง แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้ะ ในส่วนของนารีสยามนะคะ มีเหลือไม่เยอะแล้ว เป็นบอนกาบมีแข้งออกโทนสีชมพูหวานๆนะคะ ขอบเขียว เวลาโตเต็มที่เส้นสายลายกระดูกเขาจะคมชัดแล้วก็สวยมากๆนะคะ นารีสยามใบดกใบหนานะคะ เป็นบอนสีฟอร์มเตี้ยนะคะ ทรงไม่สูงมาก ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 70 บาทจ้า ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าเข้มหน้าชมพู นี่เลยนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 70 บาทจ้ะ กรณีที่ธาตุบางแก้วแผลงนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ ธาตุบางแก้วแผลงแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้ะ แม่ค้าเทียบให้ดูนะคะ อันนี้ธาตุบางแก้วหน้าชมพู เป็นหน้าปกติที่ขึ้นทะเบียนนะคะ ก็จะโทนสีประมาณนี้ กระถางนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้วแผลงนะคะ ผ่ามาจากแม่เดียวกันนะคะ กระถางนี้นะคะ เป็นสีกาญจนาภิเษก นี่เลย ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย สีกาญจนาภิเษกแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 40 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าปานตะวัน ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด ค่ะ นี่ ปานตะวันแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 40 บาทจ้ะ ในส่วนของสิริโชคนะคะ นี่เลย กระดูกสีเขียวเข้มพื้นใบจะเป็นสีชมพูพาสเทล ใบดกใบหนานะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้สิริโชค แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นเพชรบ้านประทุมค่ะ เพชรบ้านประทุมที่ ยังไม่ป้ายนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 40 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของวิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดา จะเป็นบอนโทนสีชมพูกระดูกสีน้ำตาลเข้มๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ จำหน่ายที่ราคากระถางละ 40 บาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่ารัตนบุรีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ลักษณะใบมันๆเงาๆนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วไซส์นี้ฟอร์มนี้ในราคากระถางละ 40 บาท แม่ค้าจัดส่งทั้งกระถางนะคะ แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ จะส่งผ่านปนไทย กรณีที่คุณลูกค้าไม่สะดวกขนส่งปนนะคะ เรามีขนส่งแฟลชอีกหนึ่งขนส่งเอาไว้รองรับสามารถแจ้งได้ที่คุณพ่อค้านะคะ กรณีที่คุณลูกค้าไม่ติดในส่วนของนะคะ การขนส่งแม่ค้าขออนุญาตนำส่งโดยปนไทยทั้งหมด เนื่องจากว่าปนไทยนะคะ เป็นขนส่งเดียวที่สามารถติดต่อประสานงานได้ง่ายนะคะ ในส่วนของต้นทางแล้วก็ปลายทาง รัตนบุรีไซส์นี้ฟอร์มนี้ในราคากระถางละ 40 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้แม่ค้ายังมีโปรให้ ในส่วนของกระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทนะคะ มีชื่อว่าจังหวัดเลย อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว เป็นบอนลักษณะใบกลมนะคะ มีจุดแดงกระจายเต็มใบ จังหวัดเลยแม่ค้าให้ที่ราคา 35 บาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเพชรมณฑลนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว เพชรมณฑล แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นเจ้าปอแก้วแผลง ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วแผลง แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า ในส่วนของหริพุนชัยนะคะจำนวนเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่เลย ไซส์นี้ฟอร์มนี้หริพุนชัยแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 60 บาทจ้ะ แม่ค้าพาแวะมาดูบอนสีนอกตู้นะคะ ในส่วนของหริพุนชัย ให้ดูเส้นสายลายกระดูกนะคะ อันนี้เป็นต้นโตเต็มวัยนี่เลย ใบจะมันๆเงาๆแบบนี้นะคะ แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้ ให้หน่อให้กอเร็วมากๆนะคะ เลี้ยงง่ายโตไว ถือว่าเป็นบอนที่สีสันสดใส เส้นสายลายกระดูกเขาจะคมเข้มมากๆนะคะ ให้ดู ภาพรวมค่ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเทพดารานะคะ เหลือไม่ถึง10กระถางแล้ว คุณลูกค้ามีความชื่นชอบแล้วก็สนใจเป็นอย่างมากนะคะ ลงคลิป 2-3 วัน ปริมาณลดลงเร็วมากๆ เทพดารานะคะ เหลือไม่ถึง10กระถางเนาะเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ ลักษณะทรงใบก็จะประมาณรูปหัวใจนะคะ ปลายหางเขาก็จะแหลมๆประมาณนี้ พื้นใบสีชมพูกระดูกก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะ เส้นสายลายกระดูกของเขายิ่งเข้มมากขึ้น ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ80 บาทจ้ะในส่วนของกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าสร้อยแสงแดง ไซส์นี้ฟอร์มนี้สร้อยแสงแดงแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้ะ กรณียอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎสายลุ้นๆต้นโตๆอยู่ในกระถาง4นิ้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาท กรณี3กระถาง100สามารถรวมกันได้นะคะ ในทุกๆสายพันธุ์ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าสุดรักไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย สุดรักแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ในส่วนของต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นโตเต็มวัยของปลายฝนที่แม่ค้าได้มีจำหน่ายให้ในราคาพิเศษนะคะ กระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาท พอเวลาโตเต็มที่นะคะเขาก็จะคมชัดสวยสีเข้มประมาณนี้เลยนะคะ เด็กๆก็อาจจะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ เป็นลูกเป็ดขี้เหร่แต่พอเวลาเริ่มโตนะคะ สีเขาก็จะยิ่งสวยสดมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นต้นที่ เริ่มกำลังจะเป็นสาวนะคะ ในส่วนของปลายฝนแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถาง4นิ้ว35 บาท3กระถาง100อันนี้เป็นต้นโตเต็มวัยของเขา แวะพามามุมนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของฤาษีโคบุตร เวลาเขาโตนะคะ เต็มที่โทนสีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นรูปหัวใจ นะคะ นี่เลย แม่ค้าให้ดู อันนี้เป็น บอนที่เราเลี้ยงข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในตู้ให้ดูสังเกตที่มือแม่ค้านะคะนี่ ทรงนี้โทนนี้สีนี้เลยนะคะ สำหรับฤาษีโคบุตรจ้า ในส่วนของฤาษีโคบุตรนะคะ ในกระถาง4นิ้ว แม่ค้าจำหน่ายให้ในราคากระถางละ40 บาทจ้ะ สีเริ่มนะคะ กัดมาแล้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยฤาษีโคบุตร40 บาทจ้า ในส่วนของปลาดเมืองขอนนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ปลาดเมืองขอนแม่ค้าให้ที่ราคา กระถางละ40 บาทจ้ะ 9 ทับสายลุ้นนะคะ แม่ค้าจัดโปรให้ในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า แม่ค้าจำหน่ายให้ในราคาสายลุ้นๆนะคะ ก็อาจจะมีติดด่างไปให้เล็กน้อย หรือว่าอาจจะไม่ติดให้เลยนะคะ อันนี้แม่ค้ายกให้ดูเป็นตัวอย่าง ผ่ามาจากแม่เดียวกันเป็นรุ่นเดียวกันนะคะสำหรับ9ทับ แม่ค้าจำหน่ายให้ในราคาพิเศษสายลุ้นๆอาจจะมีติดด่างไปเล็กน้อยนะคะ ในราคาเพียง 35 บาทเท่านั้นจ้ะ สำหรับต้นนี้นะคะเป็นไม้ผ่า มีชื่อว่าห่อเงินห่อทองนะคะเป็นบอนสีที่ทางสวนอัญญาบอนสีเรียกขานแทนชื่อตัวเอาไว้นะคะจะได้จดจำกันได้ง่ายๆนะคะใบเขาจะมีลักษณะม้วนๆแบบนี้นะคะทุกใบเลย เป็นไม้ที่ให้กอเร็วมากๆนะคะเลี้ยงง่ายโตไวสีสันสดใสนะคะจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นณเมืองนนท์ที่ไม่ป้ายนะคะใส่นี้ฟอร์มนี้เลย สายลุ้นๆนะคะแม่ค้าจำหน่ายให้ในราคากระถางละ40 บาทจ้า ในส่วนของ EP นี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งของช่องอัญญาบอนสีเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำไม้สวยๆนะคะออกมาแบ่งปัน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า